นี่นะคะน้ำจิ้มกุ้งเผาของเราค่ะ อืม สวัสดีค่ะวันนี้นะคะต่ายจะชวนมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะวันนี้มีมาฝากกันสองสูตรเลยนะคะเดี๋ยวเรามาทำสูตรพริกเขียวง่ายๆกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมส่วนผสมนะคะในถ้วยก่อนนะเพราะว่าเวลาไปปั่นนะคะจะได้แบบเทปั่นง่ายๆนะคะ กระเทียมไทย ใช้สองช้อนโต๊ะเลยนะคะ พริกจินดาเขียวนะคะแต่ใช้อยู่ที่สิบเม็ดค่ะ แล้วก็จะปนพริกขี้หนูหอมนะคะสักห้าเม็ดค่ะ ใช้น้ำมะนาวสี่ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ สองช้อนโต๊ะ เกลือป่นนะคะ ใช้ช้อนชากาแฟนะคะเกลือเนี่ยเป็นเกลือซองสีชมพูแบบนี้นะคะเกลือปรุงทิพย์จะใส่เยอะขนาดนี้ไม่ได้นะจ๊ะ ใส่สักสองช้อนชาครึ่งนะคะไม่ต้องเต็ม น้ำกระเทียมดองค่ะนิดหน่อยค่ะสักหนึ่งช้อนโต๊ะ เราจะเอาส่วนผสมนะคะ ไปปั่นค่ะ เราจะใช้โถปั่นแบบที่เราปั่นน้ำน้ำปั่นอะไรทั่วไปนะคะแล้วก็ปั่นแบบให้ละเอียดเลยเพื่อให้ได้ตัวน้ำจิ้มอะค่ะที่เป็นแบบสีเขียวแล้วก็ละเอียดละเอียดนะคะเราจะใช้โถปั่นแบบนี้ค่ะ ถ้าใครไม่มีโถปั่นก็ครกก็ได้ค่ะ นี่นะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรพริกเขียวของเราค่ะเดี๋ยวเราไปทำอีกหนึ่งสูตรเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำซีฟู้ดอีกสูตรหนึ่งนะคะ กระเทียมค่ะสองช้อนโต๊ะ ใช้พริกแดงจินดานะคะ สิบเม็ดค่ะ เราจะเอาไปปั่นก่อนนะคะให้พริกกับกระเทียมเข้ากันก่อนแล้วเราค่อยเอาผักชีอะค่ะมาปั่นทีหลังนะคะปั่นหยาบผักชี อันนี้เราเอาผักชีนะคะสักหนึ่งหยิบมือค่ะใส่ไปนะคะ แล้วก็เอาไปปั่นหยาบๆพอถ้าปั่นไปพร้อมกันนะคะเดี๋ยวผักชีมันละเอียดเกินนะคะ ใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะ เกลือนะคะซองสีชมพูนะคะ สองช้อนชากาแฟค่ะ น้ำปลาค่ะ สองช้อนโต๊ะ น้ำกระเทียมดองค่ะ สองช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวค่ะ ใช้น้ำมะนาว หกช้อนโต๊ะนะคะ เราก็เนี่ยนะคะ คนให้น้ำตาลให้เกลือละลายดีเลยค่ะ ยังไม่ต้องใส่พริกลงไปนะคะ คนดูก่อน เราจะได้เห็นชัดๆนะคะ ว่าเออน้ำตาลมันละลายหมดแล้ว นี่นะคะพริก แซ่บเวอร์ค่ะ อืม แซ่บเวอร์จี๊ดจ๊าด อืม อืม ตัวนี้มันแก้ว อืม เดี๋ยวมาลองอันนี้มั่งนะคะ งานบวชก็กำลังมาเลยนะคะ อือหือ อร่อยคนละแบบแซ่บคนละสไตล์นะคะ